ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเรณูนครเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ เมษายนของทุกปี และภาคเรียนที่ สอง ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปี เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเรณูนคร มีการจัดการศึกษา สาม ระดับได้แก่ ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย การสมัครเรียนต้องเตรียมหลักฐานดังนี้ สำเนาบัตรประชาชนตนเอง สอง ฉบับ สำเนาทะเบียนบ้านตนเองพ่อแม่อย่างละ สอง ฉบับ สำเนาวุฒิการศึกษา สอง ฉบับ รูปถ่าย หนึ่งจุดห้า นิ้ว สี่ รูป หลักฐานอื่นๆ เช่น หลักฐานการเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามี สนใจสมัครเรียนได้ที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเรณูนคร หรือศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทุกแห่ง ดังนี้ ตำบลเรนู ตำบลโพนทอง ตำบลหนองย่างชิ้น ตำบลนางาม ตำบลนาขาม ตำบลเรนูใต้ ตำบลโคกหินแห่ และตำบลท่าลาด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเรณูนคร ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทุกแห่ง หรือ เฟซบุ๊ก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเรณูนคร